ประกาศรับรองพงศธร ศรเพชรนรินทร์ เป็น สส ระยองเขตสาม เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศรับรอง นายพงศธร ศรเพชรนรินทร์ พรรคก้าวไกล เป็น สส ระยองเขตสาม แทนตำแหน่งที่ว่างอยู่ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่อง ผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบแบ่งเขตเลือกตั้งมีความว่า ตามที่ได้มีพระราชกฤษฎีกา มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระยอง เขตเลือกตั้งที่สาม แทนตำแหน่งที่ว่าง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก และคณะกรรมการการเลือกตั้งได้กำหนดให้วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระยอง เขตเลือกตั้งที่สาม แทนตำแหน่งที่ว่าง อาศัยอำนาจตามความในมาตรา แปดสิบห้า ของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา ยี่สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับการเลือกตั้ง เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระยอง เขตเลือกตั้งที่สาม แทนตำแหน่งที่ว่าง จำนวนหนึ่งคน คือ นายพงศธร ศรเพชรนรินทร์ พรรคก้าวไกล เป็น สส ระยองเขตสาม แทนตำแหน่งที่ว่าง ประกาศณวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอิทธิพร บุญประคอง ประธานกรรมการการเลือกตั้ง